บริษัท Amata group จำกัด สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงความชื้นสำคัญกับในห้องสัตว์เลี้ยงยังไง มีใครเคยสงสัยกันไหม คลิปนี้จะไขข้อข้องใจของคนรักสัตว์ที่ใครหลายคนคนได้รู้กันค่ะ ความชื้นในอากาศสูงขึ้น ซึ่งอาจส่งผลต่อสุขภาพของสัตว์เลี้ยงของเราได้ ความชื้นในอากาศที่สูงเกินไปอาจทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเป็นโรคทางเดินหายใจได้ เช่น โรคหวัด ปอดบวม โรคหลอดลมอักเสบ นอกจากนี้ความชื้นสูงยังทำให้เกิดเชื้อราได้ ซึ่งอาจทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเกิดโรคผิวหนังได้ เพื่อลดความชื้นในห้องสัตว์เลี้ยงของเรา เราสามารถทำได้หลายวิธี เช่น นำเครื่องดูดความชื้นมาใช้ในห้องสัตว์เลี้ยง ผลเสีย หนึ่ง ความชื้นกับโรคผิวหนังความชื้น ซึ่งเป็นผลทำให้เกิดเชื้อรา มักจะเกิดกับสัตว์ในกลุ่มขนยาว เมื่อไรก็ตามที่เกิดความชื้นสะสม จะนำไปสู่โรคเชื้อราบนผิวหนัง มีลักษณะขนร่วงเป็นหย่อมๆ ขอบนูนและบวมแดง สิ่งที่ตามมาจะทำให้น้องๆเกิดอาการคัน หากพวกเขาเกาจนเป็นแผลจะเพิ่มความเสี่ยงในการติดเชื้อ และเกิดภาวะผิวหนังอักเสบตามมาอีกด้วย สอง เห็บหมัดตัวอันตรายในช่วงหน้าฝนเห็บและหมัดชอบความชื้นและขยายพันธุ์ได้ดีในช่วงหน้าฝนนี้ จึงไม่แปลกถ้าจะได้เห็นเห็บหมัดกันบ่อยขึ้นมากขึ้น ซึ่งนั่นไม่ดีกับน้องหมาแน่ๆ เพราะโอกาสเสี่ยงในการเกิดโรคร้ายต่างๆ จากเห็บหมัดก็จะมากขึ้นด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นโลหิตจาง โรคพยาธิเม็ดเลือด ภาวะภูมิแพ้น้ำลายหมัด และปัญหาผิวหนังต่างๆ สาม เชื้อราในอาหาร อันตรายจากการที่น้องหมากินอาหารที่มีเชื้อราเข้าไปมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่ถ้าหากกินอาหารที่มีเชื้อราเพียงเล็กน้อยต่อเนื่องกันเป็นเวลานาน เชื้อราจะสร้างพิษกับร่างกายน้องหมาโดยจะทำให้เกิด ตับอักเสบ ตับวาย ไตวาย ทางเดินอาหารติดเชื้อรุนแรง แพ้อาหารอย่างเฉียบพลัน ก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้ สี่ เชื้อราบริเวณที่อยู่อาศัย เชื้อราที่อาศัยอยู่ผิวหนังของสัตว์ โดยไม่ก่อให้เกิดโรค แต่สามารถติดต่อมายังคนได้ผ่านทางการสัมผัสโดยตรง โดยไม่จำเป็นต้องมีบาดแผล ก็ทำให้คนเลี้ยงติดเชื้อราจากแมวได้อย่างง่ายดาย พฤติกรรมที่นำไปสู่การติดเชื้อ เช่น อุ้ม กอด นอนร่วมที่นอนเดียวกัน เครื่องลดความชื้นของเราสามารถตอบโจทย์ให้กับคุณได้ ช่องทางการติดต่อตามหน้าคลิปที่แนบไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ฟังสาระสำคัญของทางบริษัท Amata group จำกัดของเรานะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณค่ะ